วิธีทดสอบลูกลอย สอง สาย สาม สาย นอกตัวรถ วิดีโอนี้จะทดสอบตัว สอง สายกับ สาม สายหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัว สอง สายเนี่ยจะมีจุดเชื่อมต่อก็คือ T กับ E ครับ ส่วนตัว สาม สายเนี่ยจะเพิ่ม L ขึ้นมาครับ ก็จะเป็น L E T การทดสอบเนี่ยมาเริ่มมันที่ สอง สายก่อนนะครับ ก็ให้ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ปรับไปที่วัดโอห์มตรงนี้นะครับ อ๋อ แล้วก็เคลียร์ค่าออกด้วยครับ หมุนตรงนี้ครับ เราก็จิ้มเข้าไปเลยครับ สลับสายไฟยังไงก็ได้ ไม่ต่างกันครับ จากนั้นก็ลองขยับลูกลอยขึ้นลงดูครับว่าเข็มมันอะขึ้นลงตามที่เราขยับหรือเปล่า ถ้าเข็มมันขยับตามลูกลอยก็แปลว่าโอเคครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหา ต่อมาทดสอบตัว สาม สายนะครับ มันก็จะมี L เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ E กับ T เนี่ยก็จะเป็นสีแดงกับสีดำครับ ส่วนสายกลางเนี่ยจะเป็น L ให้ปรับมัลติมิเตอร์เป็นวัดโอห์ม เข็มของมิเตอร์เนี่ยมันจะขึ้นแค่กรณีเดียวครับ ก็คือเราเอาไปแตะกับจุดเชื่อมต่อของสายสีแดงและสีดำเท่านั้น ถ้าเป็นแดงกับ L เนี่ยหรือดำกับ L เนี่ยค่ามิเตอร์มันจะไม่กระดิกเลยครับ ผลของการทดสอบเนี่ยก็ควรจะเหมือนกันครับ ก็คือต่อสายแล้วลองขยับลูกลอยดู ถ้าขยับแล้วเข็มวิ่งตามเนี่ยก็โอเคครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหา วันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับ